นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ขอหยิบยกความเป็นมาเมืองศรีสะเกษ มาบอกเล่าเว้าต่อสู่พี่สู่น้องฟังกันครับ เมืองศรีสะเกษมีความเป็นมาจากไหนนั้น มากครับมากไปน้ำห้อยประวัติบ้านตำนานเมืองนำกัน เมืองศรีสะเกษจากหลักฐานทางโบราณคดี แสดงให้เห็นการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในพื้นที่ย้อนหลังไปสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อนที่สิมีการใส่ตัวอักษรหรือว่าภาษาเขียนจารึกเรื่องราวต่างๆในสังคมมนุษย์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายราว สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วเช่นแหล่งภาพสลักบริเวณผาเขียนผาจันแดงในเขตอำเภอขุนหาญตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นเขตพื้นที่สูงทางตอนใต้ของจังหวัดแนวชายแดนไทยกับเขมร นอกจากนั้นได้พบร่องรอยชุมชนสมัยเหล็กอยู่ในเขตพื้นที่บริเวณลาบลุ่มแม่น้ำมูลทางตอนเหนือของจังหวัด เช่นกลุ่มชุมชนโบราณในเขตอำเภอราศีสไลยปรากฏร่องรอยของชุมชนที่มีหลักฐานเป็นโครงกระดูกมนุษย์ที่ฝังพร้อมกับวัตถุอุทิศที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้เฮ็ดด้วยเหล็กและกะภาชนะดินเผา ตลอดจนแบบแผนพิธีกรรมการฝังศพ ในวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำมูลชี้ที่เอิ่นว่าวัฒนธรรมธงกุลาฮ้องไห้ ส่วนในสมัยประวัติศาสตร์ในยุคสมัยวัฒนธรรมทวารวดีระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย ปีผ่านมาแล้ว ชุมชนสมัยเหล็กโดยเฉพาะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำมูลทางตอนเหนือของจังหวัดได้มีการพัฒนาต่อมาเป็นชุมชนในพุทธศาสนานิกายเถรวาทหรือนิกายหินยาน มีการจารึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยตัวอักษรหรือภาษาเขียนแบบโบราณ จังจัดเป็นช่วงยุคสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น รวมทั้งมีการวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบเป็นระบบ โดยมีการขุดคันคูน้ำและก็สร้างคันดินล้อมรอบเมือง เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้ง และใส่เป็นแนวป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลาก ชุมชนโบราณสำคัญที่มีลักษณะผังเมืองที่เว้าเช่นเมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดินหลายแห่งในเขตอำเภอราศีสไลยเมืองโบราณคู่ขันซึ่งเป็นที่ตั้งโตอำเภอขุขันธ์ในปัจจุบัน ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีหรือเก้าร้อยปีผ่านมาแล้ว ก็มีชุมชนอีกกลุ่มหนึ่งได้รับกระแสวัฒนธรรมแบบขอมโบราณตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตตอนกลางและก็ตอนล่างของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นกลุ่มชนที่นับถือเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ช่วงระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก และพุทธศาสนานิกายมหายานช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยปรากฏเป็นชุมชนขนาดน้อยใหญ่ได้กระจัดกระจายอยู่หลายหม่องหลายแห่งครับ ชุมชนมีการก่อสร้างศาสนสถานเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันก็คือปราสาทหินโบราณจังเช่นปราสาทหินสะกำแพงใหญ่ปราสาทหินสะกำแพงน้อยในเขตพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัย ปราสาทบ้านปราสาทอำเภอห้วยทับทันปราสาทกูสมบูรณ์อำเภอบึงบูร ปราสาทถ้ำจานหรือปราสาทบ้านหมอ ปราสาทปางกูอำเภอปางกูปราสาทตาเสงอำเภอคูขัน ปราสาทเยื่ออำเภอไผ่บึงและกับปราสาทผู้ฝ่าย พระวิหารและพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์บริเวณพระลานหินเขตผาหม้ออีแดง ปราสาทโดนตวนอำเภอกันทรลักษ์ ปราสาทหนองปราสาทปราสาทตำหนักไทยอำเภอขุนหาญซึ่งเป็นต้นโบราณสถานที่เอ่นว่าปราสาทหินแบบศิลปะขอมที่พบพ้อเป็นจำนวนมากในจังหวัดศรีสะเกษ ส่งผลให้จังหวัดศรีสะเกษได้รับสมญานามว่าเมืองปางรอยกูหรือนครรอยปราสาท ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นสมัยการสร้างบ้านแปลงเมือง เอ่นว่าเป็นกกเข่าของการพัฒนาเป็นจังหวัดศรีสะเกษ ได้ปรากฏชัดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสอง ร้อยสามสิบสอง โดยผลจากที่อาณาจักรลาวเกิดการแย่งชิงอำนาจการปกครองกัน เหตุให้ลาวกลุ่มหนึ่งประมาณ สามพัน คน หนีภัยลงมาทางใต้ได้มาปฏิสังขรณ์บูรณะพระธาตุพนมและก็ได้ไปตั้งหลักแหล่งอยู่ที่เมืองจำปาสัก หลังจากนั้นเป็นต้นมาอาณาจักรลาวก็แยกออกเป็นสามอาณาจักรคือหลวงพระบางเวียงจันทน์และจำปาสัก การแย่งชิงอำนาจและการแบ่งแยกบ้านเมืองที่เว้ามาเป็นเหตุให้ชาวลาวหลายกลุ่มได้อพยพเข้ามาตั้งบ้านเฮือน ในเขตพื้นที่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ได้แก่พื้นที่ภาคอีสานของเฮานี่แหละครับ หลายๆกลุ่มซึ่งเอิ่นกันว่าไทยคั่วกะได้แสวงหาที่ทำกินบ่อนใดดินดำน้ำซุ่มกะอพยพเข้าไปอยู่ ที่สำคัญคือการอาศัยลำน้ำมูลในการเดินทางอพยพ เมื่อได้พบพ้อชัยภูมิที่เหมาะสมกะตั้งบ้านสร้างเมืองสืบต่อกันมา ในระยะนั้นมีกลุ่มชนเผ่าที่เอิ่นตนเองว่ากุยจำนวนหกกลุ่ม อพยพมาจากเมืองอัตตปือแสนแปเขตนครจำปาสัก ข้ามลำน้ำโขงมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันเป็นเขตจังหวัดศรีสะเกษและกะพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าแต่ละกลุ่มได้นำไพร่พลเข้าจับจองพื้นที่รกราง ตั้งเป็นชุมชนต่างๆขึ้นมาจังสี่ครับ ตากะจะหรือว่าตาไก่และเสี่ยงขัน ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านปราสาทสี่เหลี่ยมดงลำดวนหรือบ้านดวนใหญ่ในเขตอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันนี่แหละครับ กลุ่มที่สองคือเสี่ยงปูม ได้มาตั้งถิ่นฐานบ้านเมืองอยู่ที่บ้านเมืองที่ ต่อมาก็ได้สร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่บ้านคู่ประท้ายและก็ได้ยกเป็นเมืองประท้ายสมันคือจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบัน ส่วนเมืองที่ให้เสี่ยงปิดผู้เป็นน้องชายอยู่ปกครอง กลุ่มที่สามคือเสี่ยงขะ เพิ่นก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านอัจจะปึงหรือเมืองดงย่างในเขตอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบัน กลุ่มที่สี่คือกลุ่มของเสี่ยงไส้ เพิ่นได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านจานผัด ในเขตอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบัน ส่วนกลุ่มที่ห้าคือกลุ่มของเชียงสง กลุ่มนี้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านเมืองลิง ในเขตอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบัน กลุ่มที่หกคือกลุ่มของเสี่ยงสีตากะอาม ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กุดหวายอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบัน ชุมชนชาวกุยที่เว้ามานี่ได้อาศัยอยู่เรื่อยมา จนล่วงเข้าสู่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง รัชกาลของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตหรือพระที่นั่งสุริยามรินทร์ พญาช้างเผือกมงคลในราชสำนักได้แตกโร่งมาจากกรุงศรีอยุธยาหนีเข้าป่าไปร่วมอยู่กับโขงช้างป่าในเทือกเขาพนมดงเร็ก ตาขจะหรือตาไก่และกะเสี่ยงขันพร้อมด้วยหัวหน้าเช่ากุยเขมรป่าดงรับอาสานำจับพญาช้างเผือก เมื่อจับได้แล้วก็นำส่งถึงกรุงศรีอยุธยา ด้วยความดีความชอบในเกื้อนั้น จึงได้โปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ตากะจะหรือตาไก่เป็นหลวงแก้วสุวรรณตำแหน่งหัวหน้านายกองปกครองหมู่บ้าน โดยโปรดให้ยกบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมดงลำดวนขึ้นเป็นเมืองศรีนครลำดวน ต่อมานครศรีลำดวนขาดแคลนน้ำจึงโปรดให้ย้ายไปจัดตั้งเมืองใหม่ที่ริมหนองตะแหละห่างจากเมืองเดิมไปทางใต้เอิ้นเมืองคู่ขัน หมายถึงเมืองที่มีคูน้ำล้อมรอบ แต่ต่อมาชื่อนี้ได้เพี้ยนมาเป็นขุขันธ์คืออำเภอขุขันธ์ในปัจจุบันนี้ จนล่วงถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก หลวงแก้วสุวรรณได้นำเครื่องบรรณาการถวายพระเจ้าอยู่หัวที่กรุงศรีอยุธยา ความดีความชอบในเทื่อนี้ ได้โปรดเกล้าเลื่อนบรรดาศักดิ์ให้หลวงแก้วสุวรรณเป็นพระไกรภักดีศรีนครลำดวน ตำแหน่งเจ้าเมืองคู่ขันผู้แรก ลุถึงสมัยกรุงธนบุรีระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินโปรดเกล้ามีรับสั่งให้พญาจักรีทองดวงไปเหตุศึกปราบกบฏกเวียงจันทน์ พระไกรภักดีศรีนครลำดวนหรือว่าตากะจะและหลวงปาก ได้เกณฑ์กำลังไปซอยรบอย่างเข้มแข็ง จนได้รับชัยชนะทุกเทื่อทุกครั้ง ถือว่ามีความดีความชอบจึงได้โปรดเกล้าเลื่อนบรรดาศักดิ์พระไกรภักดีศรีนครลำดวน เป็นพญาไกรภักดีศรีนครลำดวน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้โปรดให้แยกบ้านโนนสำขาสะกำแพง ออกจากเมืองคู่ขันแล้วตั้งเป็นเมืองใหม่คือเมืองศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลย เมืองคู่ขันขอพระราชทานพระกรุณาโปรดเกล้า ยกบ้านสังเสนเป็นเมืองกันทรลักษ์แล้วย้ายเมืองกันทรลักษ์มาอยู่ที่บ้านเล่าวเดิม และยกบ้านแบบเป็นเมืองอุทุมพรพิสัย แล้วย้ายไปอยู่ที่บ้านปือ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตั้งบ้านโดมใหญ่เป็นเมืองเดชอุดมขึ้นกับเมืองขุขันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตั้งบ้านไพร่ตะมักและบ้านตาสีเป็นเมืองมโนไพร่ขึ้นกับเมืองขุขันธ์ ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศกัมพูชาเอิ่นเมืองมารูไป ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมืองหนองคายเกิดกบฏกุมห่อ โปรดเกล้าให้แม่ทัพคุมกองทัพจากนครราชสีมาและกองทัพจากเมืองต่างๆรวมทั้งเมืองขุขันธ์เมืองเดชอุดมและเมืองศรีสะเกษ ไปปราบกบฏห่อที่หนองคาย สามารถตีกลุ่มกบฏห่อแตกพ่ายยับยื่น ที่เหลือก็ถูกจับเป็นเฉลยทั้งหมด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าเริ่มใส่นโยบายเลิกทาสมีสารตาไปยังหัวเมืองด้านตะวันออกห้ามบ่ให้จับคากวยหรือสวย มาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนและใส่สอยงานต่างๆ ส่วนผู้ใดได้ซื้อหามาก่อนแล้วก็ให้อยู่กับผู้นั้นต่อไปเพราะถ้าสิให้ข้าทาสนั่นหลุดพ้นค่าโตไปก็สิเป็นเหตุเดือดร้อนแก่มุ่นนาย ผู้ซื้อและก็ผู้แลกเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตั้งบ้านโนนหินกองขึ้นเป็นเมืองราศีสไล ขึ้นกับเมืองศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการโปรดเกล้าให้วางโครงข่ายระบบโทรเลขจากเมืองคูขันไปยังเมืองต่างๆสองสายคือสร้างทางสายโทรเลขคูขันจำปาสักและสร้างทางสายโทรเลขจากเมืองคูขันไปเมืองมโนไพรเมืองเสียมราฐ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิจิตรปรีชากร เป็นข้าหลวงใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายทหารและพลเรือนออกไปตั้งอยู่ที่เมืองนครจำปาสักกองหนึ่งเอิ้นว่าข้าหลวงหัวเมืองเล่าวกาว ให้เมืองจำปาสักเมืองเชียงแตงเมืองแสนปางเมืองศรีทันดอนเมืองสารวันเมืองอัตตปือเมืองคำท่องใหญ่เมืองสุรินทร์เมืองสังขะเมืองคูขันเมืองเดชอุดมเมืองศรีสะเกษเมืองอุบลเมืองยโสธรเมืองเขมราฐเมืองกำมะลาไสยเมืองสุวรรณภูมิ เมืองกาฬสินธุ์เมืองภูแลนซากเมืองร้อยเอ็ด เมืองมหาสารคาม เมืองใหญ่ยี่สิบเอ็ดเมืองเมืองขึ้นอีกสี่สิบสามเมืองอยู่ในบังคับบัญชาของข้าหลวงเมืองเล่าวกาว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้จัดรูปแบบการปกครองแบบมณฑลขึ้น โดยให้เมืองศรีสะเกษขึ้นอยู่กับมณฑลอีสาน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฝรั่งเศสได้ยกทัพขึ้นมาทางเมืองเชียงแตง เมืองศรีทันดร และเมืองสมโบก ซึ่งสมัยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ในฐานะผู้สำเร็จราชการข้าหลวงใหญ่มณฑลอีสาน ได้รับหน้าที่อำนวยการป้องกันราชอาณาจักร ให้เกณฑ์กำลังหัวเมืองสุรินทร์ เมืองศรีสะเกษ เมืองขุขันธ์ เมืองมหาสารคาม และเมืองร้อยเอ็ด เมืองละแปดร้อย เมืองสุวรรณภูมิ เมืองยโสธร เมืองละห้าร้อย ฝึกการรบและก็ส่งกำลังรบเหล่านี้เข้าตึงการลุกลานของฝรั่งเศสทุกจุด สถานการณ์สงครามสงบลงในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ต่างฝ่ายต่างถอนออกจากพื้นที่ กำลังรบของเมืองขุขันธ์ เมืองศรีสะเกษจึงได้กลับขึ้นบ้านขึ้นเมือง เว้าได้ว่านับตั้งแต่ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อเกิดศึกสงครามจากข้าศึกนอกราชอาณาจักร ชาวเมืองขุขันธ์ ชาวเมืองศรีสะเกษสิมีบทบาทในการป้องกันบ้านป้องกันเมืองอยู่เสมอ ในระยะเวลาที่เว้ามานี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เห็นความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อจัดการการปกครองในหัวเมืองตะวันออกเฉียงเหนือให้เป็นระบบระเบียบแบบแผนยิ่งขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เป็นข้าหลวงใหญ่ประจำหัวเมืองลาวกาว และเปลี่ยนชื่อใหม่ว่ามณฑลลาวกาว สืบแทนพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิจิตรปรีชากร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้พระศรีพิทักษ์วาง เป็นข้าหลวงเมืองขุขันธ์ โดยร่วมเมืองขุขันธ์ เมืองสุรินทร์ เมืองสังขะ เป็นบริเวณเดียวกัน ตั้งที่ทำการข้าหลวงอยู่ที่เมืองขุขันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เปลี่ยนชื่อมณฑลอีสานเป็นมณฑลอุบล มีเมืองสามเมืองขึ้นอยู่ในเขตการปกครองของมณฑลอุบล คือเมืองอุบลราชธานี เมืองขุขันธ์ และก็เมืองสุรินทร์ ช่วงที่เว้านี่บ่ได้ปรากฏชื่อเมืองศรีสะเกษ สันนิษฐานว่าเมืองศรีสะเกษอาจถูกยุบลงเป็นอำเภอขึ้นกับเมืองขุขันธ์ ซึ่งเป็นเมืองเก่ามาตั้งแต่ก่อนแต่เดิม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการย้ายที่ตั้งเมืองขุขันธ์ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านตะแหละตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์ในปัจจุบัน มาอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าปัจจุบันคือตำบลเมืองเหนือในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษ และยังคงใส่ชื่อเมืองขุขันธ์โดยยุบเมืองขุขันธ์เดิมเป็นอำเภอห้วยเหนือซึ่งก็คือที่ตั้งอำเภอขุขันธ์ในปัจจุบันนี่แหละครับ ขั้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้ร่วมเมืองขุขันธ์เมืองศรีสะเกษและก็เมืองเดชอุดมเข้าเป็นเมืองเดียวกันเอิ่นว่าเมืองขุขันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีประกาศของกระทรวงมหาดไทยเรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนคำว่าเมืองเอิ่นว่าจังหวัด ลงมือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ให้เอิ่นเมืองขุขันธ์ใหม่เป็นจังหวัดขุขันธ์ เขตการปกครองของจังหวัดขุขันธ์ในอดีต มีอยู่นำกันเจ็ดอำเภอกับอีกหนึ่งกิ่งอำเภอครับ รายชื่อที่ปรากฏตามราชกิจจานุเบกษาฉบับมือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็คือ อำเภอเมืองขุขันธ์หรือว่าอำเภอห้วยเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอราศีสไลยหรืออำเภอคง อำเภอรัตนบุรี ต่อมาได้ถูกโอนไปขึ้นกับจังหวัดสุรินทร์ อำเภอกันทรลักษ์หรือว่าอำเภอน้ำอ้อม อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอเดชอุดม ต่อมาได้รับการโอนให้ไปขึ้นอยู่กับจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และก็กิ่งอำเภอบัวบุญทลิก หรืออีกชื่อหนึ่งคือกิ่งอำเภอโพนงาม ซึ่งแยกออกมาจากอำเภอเดชอุดมในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ต่อมาได้รับการโอนไปขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับอำเภอเดชอุดม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล ตาพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนอ้ามจังหวัดและอำเภอบางแห่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มาตราสาม ให้เปลี่ยนชื่อจังหวัดขุขันธ์เป็นจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผลใส่บังคับตั้งแต่มื้อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนในปีนั้น จังหวัดศรีสะเกษมีอาณาเขตด้านทิศเหนือติดกับเขตจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร และจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนด้านทิศตะวันออกติดกับเขตจังหวัดอุบลราชธานี ทิศใต้ติดกับเขตประเทศเขมร ทิศตะวันตกติดต่อกับเขตจังหวัดสุรินทร์และกะร้อยเอ็ด จังหวัดศรีสะเกษแบ่งการปกครองออกเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน มี สองร้อยหก ตำบล ใน ยี่สิบสอง อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอย่างซุ่ม อำเภอกันทรารมย์ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุขันธ์ อำเภอไพบึง อำเภอปางกู อำเภอขุนหาญ อำเภอราศีสไลย อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอบึงบูร อำเภอห้วยทับทัน อำเภอโนนคูน อำเภอศรีรัตนะ อำเภอน้ำเกี้ยง อำเภอวังหิน อำเภอภูสิงห์ อำเภอเมืองจันทร์ อำเภอเบญจลักษ์ อำเภอพยุ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอศิลาลาด ในจังหวัดศรีสะเกษกะมีชุมชนหลายกลุ่มตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่นำกัน ทั้งนี้ก็เป็นผลมาจากการอพยพโยกย้ายครอบครัวเข้ามาของคนในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบันก็ยังคงปรากฏลักษณะเฉพาะทางกายภาพและวัฒนธรรมของกลุ่มคนเหล่านั้นอยู่ กลุ่มคนดังกล่าวก็ได้แก่ชาวลาว ชาวเขมร ชาวกุย หรือซวย และกะชาวเยื่อ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวมีภาษาการสื่อสารเป็นของตนเอง ทั้งภาษาเว้าและกับภาษาเขียน ได้แก่อักษรไทยน้อยและกับอักษรธรรมอีสาน พื้นฐานและกับตัวอักษรใกล้เคียงกับอักษรลาว สำเนียงภาษาเว้าของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวลาวจัดอยู่ในภาษาตระกูลไทยกระได ในจังหวัดศรีสะเกษมีความแตกต่างจากสำเนียงของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวในจังหวัดทางตอนบนของภาคอีสาน เนื่องจากพื้นฐานการพัฒนาและถิ่นฐานเดิมที่แตกต่างกัน ซึ่งมีทั้งชาวลาวที่เคลื่อนย้ายมาจากทางตอนเหนือและตอนใต้ของประเทศลาว ปัจจุบันนี้ทั้งภาษาลาวอีสานมีการเว้าทั่วไปทุกอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนกลุ่มชาติพันธุ์กุยหรือว่าซวยมีเพียงภาษาเว้า สำเนียงและก็คำศัพท์รวมหลายคำคล้ายภาษาคาภาษาแสกโซล้วนจัดอยู่ในตระกูลภาษามอญเขมรซอยให้สามารถสื่อสารกันได้ ภาษากวยยังเป็นภาษาพิเศษที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมของหมอควนสากสำหรับการบวงสรวงผีก่อนการออกจับสากป่า มีกลุ่มชาติพันธุ์กวยตั้งถิ่นฐานอยู่ในบางส่วนของอำเภอราศีสไลยอำเภอเมืองจันทร์อำเภอห้วยทับทันอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอปางกูอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอน้ำเกี้ยงอำเภอศรีรัตนะอำเภอไผ่บึงอำเภอขุนหาญและกากันทรลักษ์ ส่วนกลุ่มชาติพันธุ์เย่อมีเพียงภาษาเว้าซึ่งมีคำศัพท์ส่วนใหญ่คล้ายกับภาษากวยแต่มีสำเนียงที่แตกต่างและก็เพี้ยนไปจากภาษากวยตามสภาพแวดล้อม นักภาษาศาสตร์ให้ความเห็นว่าภาษาเยื่อคือภาษากวยที่มีความใกล้ชิดกับภาษาลาว ส่วนภาษากวยคือภาษาเยื่อที่ใกล้ชิดกับภาษาเขมร จังใดก็ตามภาษาเยื่อจัดเป็นภาษาไทยในตระกูลม่อนเขมรเช่นกัน โดยพบพ้อว่ามีการเว้าภาษาดังกล่าวนี้ในบางพื้นที่ของอำเภอไพบึง อำเภอพยุ อำเภอศรีรัตนะ และกะอำเภอน้ำเกลี้ยง อีกกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งคือกลุ่มชาติพันธุ์เขมร มีภาษาเว้าที่จัดเป็นภาษาเขมรถิ่นไทยหรือเขมรสูง หรืออื่นอีกอย่างหนึ่งว่าขแม่ลือ เนื่องจากมีสำเนียงและคำศัพท์หลายคำแตกต่างไปจากภาษาเว้าของชาวเขมรในเขตประเทศกัมพูชา ซึ่งจัดเป็นชาวเขมรลุ่มหรือเขมรต่ำหรืออื่นอีกอย่างหนึ่งว่าขแม่กรอม จังใดก็ดี ภาษาเขมรสูงหรือเขมรถิ่นไทยในจังหวัดศรีสะเกษสามารถใส่เว้าสื่อสารกับชาวเขมรในเขตประเทศกัมพูชาได้ โดยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมีกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเขมรอาศัยอยู่หนาแน่น ในแถบอำเภอภูสิงห์ อำเภอขุขันธ์ อำเภอขุนหาญ และก็อำเภอกันทรลักษ์ รวมทั้งบางส่วนของอำเภอศรีรัตนะ อำเภอไผ่บึง อำเภอปางกู และก็อำเภอห้วยทับทัน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งจังหวัด กับพี่น้องอันนี้กะเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นไปเป็นมาของเมืองศรีสะเกษหรือว่าจังหวัดศรีสะเกษ ใบบุญหยิบยกมาบอกเราเว้าต่อสู่พี่สู่น้องแล้วกะสิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ